เอาน้องที่ป่วยนะออกไปรักษาแล้วเอาพนักงานเข้ามาทดแทนใหม่ มีการทำความสะอาดภายใน food court ตามร้านมีการพ่นน้ำยาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ ในห้างควบคุมภายในห้างหมด
ยี่ยี่หกนี่
ตัวเองใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เขาสิทธิ์ Sofitel ใช่ไหมสิทธิ์ประกันสังคม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิทธิ์ Hospitel ทุกคนเลย
ใช่ครับ
ตามว่า
ไม่ไม่มีไม่มี home isolation
ไม่มี home ไอ
ครับผมใช้สิทธิ์หมดครับ
เขาเขาใช้สิทธิ์ Hospitel หมด
เจ้าหน้าที่นะครับก็มาดูแลและก็สอนในการแหย่จมูกที่ถูกวิธีนะครับ
ทางออนไลน์บอกเนี่ยขอให้ระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ยไปเงี้ย
พนักงานทุกคน